ที่ที่ไหนหรือ อันนั้นเป็นแบบหน้าบ้านหลังบ้านก็จะบอกเวลาคิดไม่ออกก็เอาไอ้ที่นั่นแหละที่เขียนใช่ปะ มีที่หนึ่งก็ มีคนสงสัยเยอะมากครับเป็นเพลงที่ อยู่ในอัลบั้ม Mood ในอัลบั้มที่สามของเราแล้ว มักจะถามว่าเพลงนี้มันชื่อชื่ออะไรมาจากไหนอะไรยังไงก็อยากจะเล่าเท้าความนิดหนึ่ง คือผมมีเพื่อนแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของเมื่อยนี่แหละซึ่งเปิดที่พักอยู่ที่กาญจนบุรีตรงกลางที่พักมันก็จะมี ต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งคุณยายเจ้าของที่อายุแปดสิบกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันต้นอะไร มันเห็นตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นไปพันไปเกี่ยวกันอีท่าไหนไม่รู้มันพันกันจนเราปัจจุบันเรามองเหมือนมันเป็นต้นเดียวกันบนต้นเนี้ย มันจะมีผลสีเขียวลูกหนึ่งผลสีแดง ลูกหนึ่งเราก็เออมันแปลกดีลูกยายคิดไม่ออกยายก็เลยตั้งชื่อว่าต้นอินจันมันเลยเพราะว่ามันมีแฝดสยามชื่ออินจัน ยายก็เลยให้กำเนิดต้นไม้
พันธุ์ใหม่ของโลก
ชื่ออินจันเพื่อนผมก็เลยมันดูน่ารักดีความน่ารักมันอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อว่าอินจันทรีรีสอร์ท แต่สิ่งที่มันสำคัญกับเรามากกว่านั้นก็คือว่า ผมสังเกต เห็นมานานหลายๆปี สองสาม ปีหลังจากเราจบเราเรียนเราทำงานเรา ไปมีภาระหน้าที่ต่างๆนานา พอถึงวันหยุดหรือไม่หยุดอะไรก็แล้วแต่เวลาเราว่างๆแล้วเราคิดไม่ออกว่าเราจะไปไหน เราหลายๆคนในที่นี้ที่เคยเรียนเคยอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตด้วยกันเรา มักจะกลับ ไปเจอด้วยกันที่นี่ ผมก็ทักเมื่อยว่าเออผม ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะนั่งมองบางคนแต่งงานมีครอบครัวบางคนมีลูกบางคนพาแฟนมาพาครอบครัวอะไรมามัน มันเห็นอะไร ว่าเรายังอยู่ด้วยกันสุดท้ายแล้วมันก็มีช่วงเวลาดีๆที่เราว่ากลับมาเจอกันอีกแม้ว่าแต่ละคนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่อะไรของตัวเองแล้วก็ตาม แล้วก็ เลยได้ทำนองทำนองเพลงหนึ่ง มาจากเมื่อยเออ
ก็คือเอ่อสั้นๆก็คืออินจันทรีเนี่ยจริงๆแล้วคือผมเป็นพ่อค้าขายเสื้อยืดในอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ เอ่อกะจะเอาเพลงเนี้ย แถมไปกับคนที่ซื้อเสื้อเสื้อของเราด้วยแล้วก็ให้เขาฟังตอนที่เขาใส่เสื้อยืดเราอย่างเงี้ย
ซึ่งผมเห็น
คือแบบพี่บอลฟังแล้วแบบ
ซึ่งผมเห็นว่ามันเลอะเทอะครับ
เออเจอ
ผมก็เลยบอกว่าเอาเอามานี่เถอะขอมีเพลงจะเขียน แล้วก็รู้สึกว่าดนตรีนี้สิ่งที่ทำตอนทำเพลงนี้ขึ้นมาก็นึกถึงสถานที่นี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ เลยเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ว่านึกถึงบรรยากาศแล้วก็ความสุขความรู้สึกดีๆที่เวลาอยู่ร่วมกันตรงนั้นก็ณวันนี้เราอยู่ร่วมกันตรงนี้นะครับแต่ละคนก็อยู่ด้วยกันมาอาจจะตั้งแต่อัลบั้มแรกบางคนเพิ่งมารู้จัก กันตอนอัลบั้มนี้แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ในนี้ด้วยกันผมก็อยากให้รู้สึกว่า เราเป็นอะไรที่ ผูกพันกันแล้วก็เกี่ยวกันไปอย่างนี้เรื่อยๆก็จะเล่นเพลงอินจันทรีให้ฟังครับ
หรือไปจะปล่อยหรือว่าจะเปลี่ยนหรือแปลต้องบอกหรือฟังจะผ่านหรือเลยจะหยุดหรือยังก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็คงต้องรอกันอีกนาน ปล่อยคืนและวันให้เดินของมันไป จะต่อหรือเติมให้ต่างหรือตามจะเหนื่อยหรือทนต้องสั่งหรือทำจะหลอกหรือจริงให้จดหรือจำก็ไม่รู้ รู้เพียงเรายังอยู่ แม้เวลาจะผ่านอีกนานเพียงไหนยังไง จะมีเราเฝ้ารอด้วยกัน รู้ว่าเราจะอยู่ และจะคอยเฝ้าดูเพียงเธอและฉันปล่อยเวลาให้หมุนผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุนไป จะหมดหรือมีก็แบ่งและปันจะขาดหรือเกินก็อยู่ด้วยกัน ไม่เอ่ยสักคำก็ไม่สำคัญเมื่อเรารู้ อย่างน้อยก็คงต้องรอกันอีกนาน ปล่อยคืนและวันให้เดินของมันไป รู้เพียงเรายังอยู่ แม้เวลาจะผ่านอีกนานเพียงไหนยังไง จะมีเราเฝ้ารอด้วยกัน รู้ว่าเราจะอยู่ และจะคอยเฝ้าดูเพียงเธอและฉัน ปล่อยเวลา หมุนผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุนไป ปล่อยเวลาให้หมุน ปล่อยให้โลกนี้หมุน ไป ลองโยกตัวตามผมดูนะปล่อยเวลาให้หมุนผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุนไป ปล่อยเวลาให้หมุนผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุน ไป ปล่อยเวลาให้หมุน ผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุนไป ปล่อยเวลาให้หมุน ผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุน ไป ปล่อยเวลาให้หมุนผ่าน ปล่อยให้โลกนี้หมุน ไป